ต่อนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ ก็ให้ไปตัดสินใจเองนะครับไปเช่ารุ่นไหนก็ให้สังเกตลายมือของหลวงพ่อนะครับ ส่วนพระปี61ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ปี61นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นปี62 62หรือจะเป็นปีอื่นๆก็ตามนะครับ ก็จะเป็นรอยจานอย่างอื่นนะครับ แล้วก็หลวงพ่อจะจานเป็นพศกำกับนะครับพศกำกับนะครับ หรือว่าไม่มีพศอย่างเช่นหนุนให้รวยหนุนให้รวยจะมาที่หลังนะครับจานหนุนให้รวยจะมาที่หลังนะครับผมนะครับ นี่เป็น คือเป็น guideline นะครับ guideline นะครับ ส่วนผมก็จะเก็บ ที่หลวงพ่อท่านจารนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ ครับ ตามกำลังทรัพย์เรานะครับ ส่วนเรื่องรอยจานนะครับ ยันอุหรือยัน อุ66หรือยันอะไรก็ตามนะครับ ผมก็ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ ผมใส่ใจอย่างเดียวคือที่หลวงพ่อท่านจารนะครับลายมือท่านแท้ก็พอนะครับ ผมโอเคนะครับ ทีนี้ก็มา เนี่ยทำไมถึงเก็บแบบนี้ครับ ให้สังเกตเองนะครับ ผมชอบนะแบบนี้ องค์นี้ไม่ได้เปิดนะ มีองค์เดียวด้วย มีสององค์ องค์หนึ่งเป็นนครสวรรค์ นะครับผมสามองค์ แบบนี้สามองค์ จำได้อยู่เป็นนครสวรรค์องค์หนึ่งอยู่กับผมองค์หนึ่งไปจันทบุรีองค์หนึ่งนะครับ ของผม นะครับ นี่คือเป็นพระรวมแร่นะครับ ติดก้านช่อนะครับ ลักษณะแบบจานก้านติดก้านช่อเลยนะครับ บางคนชอบติดก้านช่อเป็นคลาสสิกนะครับ แต่ผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนพระรวมแร่นะถ้าองค์หนึ่งสวยก็จะสวยทั้งช่อเลยครับ นี่เป็นช่อของ เป็นพระพิฆเนศรุ่นใหม่นะครับ รุ่นปี66นะครับ สมปรารถนานะครับ ช่อนี้ปิดไปแล้วนะครับ ผมมีอยู่6มีอยู่8ช่อ แต่ช่อนี้สวยที่สุดแล้วแหละผมเลือกให้แล้ว นี่ผมเลือกให้เลยนะของพี่ตั๊กไอพี่ติ๊กนะครับผม นะครับพี่ติ๊กดูอยู่กับของพี่นั่นแหละที่คุยกันไว้นะครับ ดูนะครับอาจารย์ดูนะครับ โอ้เป็นสามมิตินะครับสามมิติ ผมก็พอมีอยู่นะครับ ผมพอมีอยู่เลยแต่ช่อนี้สวยนะครับหลวงพ่อจะจานนะครับเห็นไหมครับ ถ้าพระสังเกตได้ครับ ถ้าพระที่หลวงพ่อท่านจารนะนั่นแหละครับ ชัดเจนนะครับ เก็บที่เป็นลายมือหลวงพ่อนะครับ จารนะครับ ในอนาคตนะครับ จะมีผลเป็นอย่างมากนะครับ มันจะเหมือนรุ่นหนึ่งนะครับ ของสาย อันนี้แหละครับ ผมลองดูครับสายครูบาอาจารย์นะครับเขาเรียกเหรียญปานตาดนะครับ ปานตาดนะครับ แต่ก่อนนี้นะ หลังๆไม่มีนะครับ เพราะว่าการความยอมรับนะครับ ไม่มีนะครับ ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เก็บ คือสืบหายากเลยประมาณเนี้ย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จานนะครับ แล้วก็เป็น พระนะครับ นี่เป็น พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ มีครบบทนะครับมีครบบท นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก่อนแป๊บนึงครับ เอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแป๊บนึง เอาไปไหนนะ แป๊บนึงนะครับ ผมหาพระอยู่ ไปไหนเนาะ เราไปหาอ่ะต่อนะครับโทษทีนะครับ ต่อมานะครับเมื่อนั่นเสร็จแล้วนะครับพอปี62นะครับก็จะมีสร้างออกมาเป็น หลวงพ่อนะครับเป็น เนื้อออกเป็นแบบนี้นะครับ นี้ นะครับผมแบบนี้นะครับผม ถามว่าคนสงสัยผมอยากลืมอีกอย่างนึงสงสัยหลายคนว่าแบบเนี้ย หลวงพ่อชุบไหมไม่ใช่นะครับออกมาแบบก็เป็นหลอดแบบนี้ออกมาเป็นสีแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้ใช่ชุบ อย่านำไป ล้างน้ำนะครับถ้าโดนน้ำนี่สีร่อนทันทีนะครับถ้าตากแดดหรือว่าโดนความร้อนไม่ร่อนนะครับแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนตาม วรรณะของท่านเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้น้ำร่อนนะครับนะครับผมจะสีจะไม่มีนะครับพอต่อมานะต่อมาเมื่อปี62เนี่ยหลวงพ่อก็สร้างออกมา เป็นแบบนี้นะครับ ถามว่ารวมแร่ไหมนี่คือรวมแร่นะครับ นะครับผมเป็นเนื้อนาคนะครับผม นะครับผมแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่นะครับ จะสร้าง500องค์นะครับ นี่นะครับปี62นะครับนี่ครับหนุนนะครับเริ่มจานออกมานะครับหนุนให้รวยเป็นปี62นะครับเห็นไหมครับรอยจุดรอยจุดอะไรนะร่ำรวยรุ่งโรจน์ราบรื่นอะไรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องลองไปดูข้อมูลนะครับเพราะข้อมูล เมม error นะครับอันนี้ครับจานอุปัฏฐยะนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีแป๊บหนึ่งหาก้านทูตก่อน <coughs> นะครับ นี่นะครับเห็นไหม นะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่นะครับผมนี่ครับอุปัฏฐยะนะครับ ลายมือหลวงพ่อนะครับหนุนให้รวยนะครับ รอยจุดรอยจุดนะครับ2562นี่คือเนื้ออะไรครับเนื้อรวมแร่เหมือนกันนะเป็นสูตรเขาเรียกสูตรนาคนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่นะครับผม บางคน ไม่ได้ชุบนะ ออกหล่อออกมาก็เป็นในตามชอบแบบนี้เลยหลวงพ่อไม่ได้ชุบนะออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะ ครับ ถามว่าขัดมันไหมก็ไม่ได้ขัดมันนะอันนี้คือเถียงเหมือนกันแต่ที่เรียกเพราะขัดมันเพราะว่าผิวมันนะครับบางทีบอกว่าไปบอกว่าผัดมันขัดมันไม่มีขัดมันนะครับหล่อออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ขัดมันไม่ได้นะครับ นะครับผมแล้วต่อมาก็จะเป็นสูตรนี้นะครับสูตร ดีบุกนะครับผสมเงินผสมอะไรนะครับผมหลวงพ่อก็นำเป็นรวมแร่นะครับรวมแร่มา มวลสารจำนวนรวมแร่มานะเอาช่อเนี่ยจากเนี้ยจากแบบเนี้ยช่อแบบเนี้ย ไปหล่อนะครับมาหล่อนะครับเมื่อโลหะนะครับโลหะนะครับ โดนความร้อนเรื่อยๆจะเกิดความบริสุทธิ์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่คือรวมแร่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังเป็นรวมแร่สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ ผมสูตรใหม่ แล้วก็เป็นเหล็กเปียกอีก สูตรเหล็กเปียกก็ว่ากันไปนะครับ เหล็กเปียกนะครับ ก็จะมีอีก62ไม่ได้มานะครับนี่คือรวมแร่นะ เขาเรียกว่า พระรวมแร่สูตรดีบุกนะครับ ผม หรือว่าเงินยวงนะครับ ถ้าพูดจริงๆนะครับ พระรวมแร่สูตรนาคนะครับผมเรียกเป็นทางการนะครับ บอกเนื้อนาคก็ได้อะเนื้อนาคก็เนื้อนาคแต่ว่าให้เข้าใจว่ามีรวมแร่นะครับ มีรวมแร่นะครับ ผมนำมวลแร่รวมแร่นี่แหละจากกระสายนี่แหละมานะครับ ผม นะครับ พระรวมแร่สูตรทองโยนกหรือทองทิพย์ แต่หลังมาหลวงพ่อเรียกทองทิพย์แต่นั่นคือทองโยนกนะครับหลังมาใช้แปลใกล้เคียงทองทิพย์นะครับนี่ครับผม พระรวมแร่นะครับพระรวมแร่ สูตรทองแดงเถื่อน จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือมาเป็นปีที่หล่อออกมานะครับ คลิปนี้นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาตั้งแต่หลายหลายวิดีโอเนี่ย วันนี้อาจจะไม่มีค่านะครับวันข้างหน้ามีค่าแน่โอ้ผมไม่เคยลืมบอกเลยฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามเพจด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม นี่ครับเพจนะครับ ทั้งเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ มีอะไรก็โทรมานะครับ ID ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวต่ออีก EP นึงนะครับ วันนี้จะทำคลิป ได้รัวๆแล้วว่าการเก็บพระเพราะอะไรอะไรอะไรอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับในรุ่นไหนบ้างโอเคนะครับ